นอนแล้วนะ เอแล้วนะ จ้าแดงนอนเด้อ ดูจีนี่ก่อนนะลูกนะ แป๊บหนึ่งนะเอาน้องเอาพี่นอน เอาอีกไหมคะ เอาอีกค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ หนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะคะพี่พลอยรอแป๊บหนึ่ง พลอยรอแป๊บหนึ่งนี่แหละพี่น้องแฝดก็ได้เป็นสิ มันจะถ้าเราเอาคนเดียวมันจะง่ายแต่ว่าถ้าสองคนอ่ะมันจะยากกว่ากัน มันต้องดูคนทั้งสองทางเลยอ่ะ เอาลูกขอบคุณค่ะเก่งมาก เขาวัดดีจ้าเอาตลอดเด็กหน่อยเอ้า <laughs> จ๋า โอเค ยายเลี้ยงหลานโอ้ค่ะ ถ้าเขาไม่งอแงมันก็ดีวันไหนที่เขาอยากกับนี้ได้พี่น้องมือใดเขาอยากคอยต้องซื้อแสไว้มันจึงอยู่จึงเอาอยู่สองคนนี่ เบรกเอียดเลยคันถือแส เพราะว่าวันถ้ายายตียายจะตีให้เจ็บเจ็บแล้วให้เขาจำ เขาถึงกลัว ไม่ใช่ว่าไม่ตีนะคะรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีนะคะพี่น้อง เนี่ยเขาก็น่ารักของเขาเนี่ยแล้วเขาบอกได้เขาจะฟังเรา นอนแล้วจ้าพลอยหลับแล้วเนี่ย นี่แตนก็สิเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไป <laughs> จนกว่าเขาใหญ่เขาเข้าโรงเรียนพุ่นละ คิดว่าวันสิ พ่อเขาเด็กน้องมือสองคนนี่ไงแอนก็ได้ลูกมาพอดีก็สิเลี้ยงได้อยู่หรอกจากปีสองปีนี่ก็น่าจะ อันนั้นอยู่ อาจสิเลี้ยงไหวอยู่ ถ้าว่าให้เขาเฝ้าเอา จะได้มาเป็นเพื่อนพี่สองคนนี้ก็จะเป็นพี่เขา ฮักปานแตงแพงปานตาคนนี้คอยเนี่ยสองคนเนี่ยเด็กน้อยสองคนเนี่ยคอยฮักขึ้นอย่างนี้ <laughs> มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตค่อยแล้วเนี่ย เวลาคอยตีนี่ตาเล่ยังเรายังเครียดอยู่คอยเลย ไม่ตีไม่ได้หรอกมันต้องตีเด็กอ่ะมันถึงจะรู้จักผิด เห็นไหมขอโทษจ้าขอโทษจ้านี่กูจะว่าได้มาจากไสก็เพราะว่ายายตีไงถ้าตีปุ๊บเขาจะแบบว่าหนูทำผิดใช่ไหมหนูต้องขอโทษยายขอโทษจ้า เขาจะทำเป็น ถ้าเราไม่บอกถ้าเราตามใจเขาจะไม่ทำ เราต้องบังคับเขาเป็นบางอย่าง แล้วก็ตีไม่ตีขานี่ตีขากับตีขาเนี่ย ตีขามันไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียวมันก็หาย เพราะมันตีหยอกเด้ตีหยอกหยอกเนี่ยมันก็บ่ละนั่นเนี่ยเล็กน้อย แสน้อยๆมันจังแสบแสน้อยๆการน้อยๆการบักพร้าวน้อยๆหรือว่าการนี้อย่างน้อยๆเห็นปะ ตีจังซี่อันนี้ไงมันสิบ่ค่อยเจ็บหรอกอันนี้น้อยมันยังแสบแป๊บเปิดเขาตีนี่แปะมันก็ทำทามันก็เจ็บเล็กน้อยเนาะภาษาเล็กน้อยเขาตีน้อยๆมันก็เจ็บหลายดอก หลับแล้วค่ะพี่พลอยหลับแล้วเรียบร้อย